สบายดีเนาะพี่น้องเบิดสู่คนสู่คน มื้อนี้ก็มาอยู่กับบ่าวสุกคือเก่าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มาฮับจ้างกนมันนะพี่น้องเอ้ย อยู่บ้าน อยู่ทางเล่างามนี่แหละ มากับเฮาก็มากนมัน อยู่บ้านมืดเพิ่นว่า บ้านมืดอุดมสุขแขวง มันก็งามอยู่พี่น้อง ซอยเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อก็น่าสิได้เมือแล้ว มันบ่ค่อยมีงานมา ไป คือโอเคอยู่ มันก็พอใช้ได้อยู่ ช่วงนี้บ่ค่อยได้คลิปดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยมีเวลา เพราะว่าเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกมาเฮ็ดเวียกงานเลยนะ มันเลยบ่มีเวลาสิได้เฮ็ดคลิป ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้เป็นกำลังใจให้กับบ่าวสุก เอาอยู่บ่น้ำนี่กินบ่ โอ้ เป็นหยังล่ะ ตู้ตีอิงตายแล้วบ่ เป็นหยัง ฟังหัวมันนะ ตายก็ เตรียมพร้อมมันวะ ให้งัด ซิวๆ อ้าว นี่พี่น้อง แถวนี้เขาบ่ได้ไถนาพี่น้องเอ้ย มีแต่มันอย่างเดียว สุดหูลูกตาเลย ใจเขาล้วนๆ มีวิธีกนมันให้ทาง FC เพิ่นเบิ่งอยู่บ่นี่ มีอยู่บ่ เอาเบิ่งตัวอย่าง ตัวอย่าง เอายกตัวอย่าง เอาหัวใหญ่เนาะ มันก็ โอ้ ได้เรื่อง ได้เรื่อง บ่ผ่านแล้ววัน เอาเฮ็ดรายวันบ่นี่ เฮ็ดงานเหมานี่
เหมา เหมา
บ่ เฮ็ดแบบรายวัน เบิ่งเฮ็ดจะได้รายวันนะ <laughs> เอาแบบเหมาเบิ่ง โอ้ บ่ไหวเนาะ เฮ็ดแบบเหมานำนะเนาะ เอาแบบนี้ก็เหมาได้ แต่ว่าซั่นก็เหมาเลยก็ว่าซั่น ต้องเฮ็ดรายวันมันแหละ
นี่เฮ็ดรายวันนี่ฮะ
เฮ็ดรายวันเนาะ โอ้ รายวันเดี๋ยวบ่ผ่านนะพี่น้องเอ้ย คันเหมานี่พอไหวอยู่ เนี่ย รูปนั่นเนี่ย รูปผู้จ้างนั่นเนี่ย